สวัสดีครับ MEK GARAGE นะครับ วันนี้มาต่อกันอีกหนึ่งขั้นกับเจ้า Civic เอฟ ดี นะครับผม คันนี้มาด้วยอาการเครื่องสั่นนะครับผมอ่าไม่ใช่เครื่องสั่นสิอ่าเครื่องสะท้านไปถึงข้างในเลยนะครับ คอนโซลสั่นเลย เวลาเร่งนี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยลูกค้าบอกไม่ไหวครับโอ้โหต้องเปลี่ยน ก็ผมตรวจเช็คก็เจอตัวนี้ ยางแท่นเครื่องทรุดนะครับผมนี่ ท่านจะเห็นนะครับว่ารอยนี่ ตัวเครื่องยนต์มานั่งบนแท่นเครื่องละ ก็เลย จัดเบิกไปเลยหนึ่งตัวยางแท่นเครื่องตัวหน้าสายพานนะครับ นี่ ถ้าเห็นนะครับระยะห่าง ระยะห่างของตัวที่ไม่ทรุดนะครับ ตัวที่ดีอยู่จะ ไม่นั่งที่แท่นเครื่องนะครับทำทำให้ไม่สั่นไปถึงตัวในคอนโซลรถยนต์นะครับผม สังเกตตัวนี้ตัวนี้จะทรุด ทรุดไปเยอะเลย จนเครื่องยนต์มานั่งบนนี้ก็เลยมีอาการสั่นสะท้านถึงภายในห้องโดยสารนะครับผมก็ตัวนี้ เบิกแท้จบครับผมไม่ต้องลุ้น ก็ จะจบงานมาให้คันนี้หายสั่นแน่นอนครับ